การบรรยายวันนี้เป็นการบรรยายต่อ จากคืนที่แล้วมา ให้จบ คือเราได้พูดกันถึงเรื่องกิจวัตร สิบประการ ในฐานะเป็นของโบราณ ที่ อุปัชฌายะอาจารย์แต่ก่อนเขา รอดตัวกันมาได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ เมื่อก็ไม่ได้เรียน อะไรมากหรือสามารถอะไรมาก ไปกว่านี้ นี่ก็เรียกตัวเองว่าพระ ตามธรรมชาติพระป่า ไม่ใช่พระวิทยาศาสตร์ ที่ รู้อะไรมากจนท่วมหัวแล้วก็เอาตัวไม่รอด บางทีก็ยิ่งเลวร้ายลงไปเพราะความประมาท นี่ผมเห็นว่า มันเป็นเรื่องที่น่านึก มากทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมัยนี้จึงเอามาพูดให้ฟัง หัวข้อที่พูดแล้วคือบิณฑบาต กวาดวัดลงอาบัติทำวัดสวดมนต์ขนขวายปัจเจเวกภาวนา นี่พูดให้เป็นคำคล้องจองกันเพื่อจำง่าย แต่ว่าแต่ละคำนั้นมันไม่ได้มีความหมายตามตัวหนังสือ อย่างเดียวมีความหมายอะไรบางอย่างลึกไปกว่านั้นมาก ก็อย่างที่พูดแล้ว ที่เหลือต่อไปก็เป็นข้อที่หก อุปถากอุปชาอาจารย์ ก็ว่าอุปถากอุปชาอาจารย์นี่ ที่จริงก็เป็นเรื่องที่มีบัญญัติไว้ในวินัยเป็นเรื่องอุปชายวัตรอาจารยวัตร ที่สัทธิวิหาริกจะพึงกระทำ แก่อุปชาอาจารย์ของตน ในฐานะเป็นผู้ถือนิสัย อันนี้เองเป็น หลักใหญ่ ของข้อนี้ เรียกว่าอุปถาก อุปชาอาจารย์ เพราะนิสัยมันมีบังคับไว้ว่า จะต้องเอาใจใส่เช่นนั้น แล้วก็ต่างฝ่ายต่างเอาใจใส่ ซึ่งกันและกันด้วย ที่มันมากไปกว่าการอุปถากก็คือว่า เป็นการ ศึกษาหาความรู้จากอุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้ใดใกล้ชิด อุปัชฌาย์อาจารย์หรือว่าเป็นที่รักของอุปัชฌาย์อาจารย์ก็มีโอกาสที่จะได้รับความรู้มาก นั่นศิษย์สมัยโบราณจึงพยายามที่จะใกล้ชิดอุปถากอุปัชฌาย์อาจารย์ แล้วก็เป็นมาจนถึงสมัยเมื่อไม่ กี่สิบปีมานี้ ผมก็ยังทันเห็น แล้วก็ยังมี ส่วนที่กระทำอย่างนั้นด้วยเหมือนกัน เพราะว่าอุปัชฌาย์อาจารย์ก็สอนฟรีเงินเดือนก็ไม่ได้ ไม่ใช่สอนอะไรก็ไม่ได้สอนเอาเงินเดือนกันอย่าง เดี๋ยวนี้ มักจะใช้เวลากลางคืนด้วย แม้เด็กๆก็อุปถากอาจารย์พระเณรอุปถากอาจารย์เป็นเรื่องธรรมดา มันมีผล ทางจิตใจอีกอย่างหนึ่งคือความรักใคร่ความเป็นกันเองความผูกพันโดยจิตใจ มีมาก เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี บางทีก็ เป็นข้าศึกกันเลยก็มี สมัยสมัยเดี๋ยวนี้ สัทธิวิหาริกนั่นเองเป็นข้าศึกผู้คิดล้มล้างอุปัชฌาย์อาจารย์ก็มี นั่นการในอุปถากอุปัชฌาย์อาจารย์ก็เลย สมัยโน้นก็เลยกลายเป็น ของศักดิ์สิทธิ์ไปอย่างหนึ่งด้วย เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เด็กเล็กๆก็ถือมาเป็นระเบียบ ว่าต้องทำมันศักดิ์สิทธิ์ การที่ ไม่เคารพครูบาอาจารย์มันมีไม่ได้ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ ซึ่ง ศิษย์ไม่มีความเคารพ ในครูบาอาจารย์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักเรียน ทางฝ่ายฆราวาส เรื่องมันจึงมีปัญหาใหม่ๆเกิดขึ้นก็มีความเสียหายอย่างที่รู้กันอยู่แล้ว นั่นสมัยโบราณจึงมี สิ่งที่เป็น ของขลังของศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจิตใจ ของคนเรามาก เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีด้วยเป็นใน ตัวธรรมะ ตัวศาสนาด้วย ขอเล่านอกเรื่องไปหน่อยว่าเด็กๆนั่น ต้องอุปถากอาจารย์ โดยเฉพาะก็ ขึ้นเหยียบ อาจารย์ก็คุยอะไรตลอดเวลาให้ฟัง ในระหว่างที่ขึ้นเหยียบอยู่บนอาจารย์ อย่างนี้รุ่นผมเคยนะแล้วก็เคย ทำให้แก่บิดามารดาด้วยไปแต่แต่ทีแรก มันมีอะไรหลายอย่าง ที่ว่าจะขึ้นไปเหยียบนั้นมันต้องกราบ กราบ บิดามารดานี่นะจึงจะขึ้นไปเหยียบได้ อาจารย์ก็ยิ่งต้องทำอย่างนั้นมาก มันเป็นความผูกพัน ด้วยเป็นความรักฝังแน่นด้วยเป็นความเคารพอย่างยิ่งด้วย พร้อมๆกันไป คอยไปเทียบเคียงดูเองว่าจิตใจมันต่างกันมากกับเด็กที่ไม่เคยทำอย่างนี้ เด็กที่ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยทำอย่างที่ว่านี้ไม่เคยกราบตีนพ่อแม่ไม่เคยเหยียบไม่เคย ทำอะไรอย่างไรธรรมเนียมโบราณโบราณงมงง่ายๆที่เขาว่ากัน ความรักระหว่างพ่อแม่ระหว่าง บุตรกับบิดามารดานี่มันมันจืดจืดจางลงไปมาก จะมีเหตุอย่างอื่นเข้ามาประกอบอีกด้วย ก็เลยไม่เป็น ไม่ค่อยจะเป็นลูกที่ดีของบิดามารดาไม่ค่อยจะเป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ เกี่ยวกับกับข้อนี้มันต้องถือเป็นหลักถึงขนาดที่ว่าแม้ว่าเราจะรู้สึกว่า อุปัชฌาย์อาจารย์รู้อะไรน้อยกว่าเรา เราก็ยังเคารพครูบาอุปัชฌาย์อาจารย์นั้นอย่างยิ่ง ทั้งที่รู้อยู่อย่างนั้นนะ มันเคารพความเป็นในอุปัชฌาย์อาจารย์ไม่ได้ไม่เคยไม่ได้เอาไม่ได้เอาความรู้มาเป็นเครื่องวัดกัน นี่สมัยนี้เขาก็หาว่างมงาย เราก็ดูเองแล้วกัน มันมีความโกลาหลวุ่นวายอย่างไรบ้าง นั่นสมัยก่อนมันจึงเยือกเย็นหรือสงบแบบธรรมชาติ ไม่ใช่วิทยาศาสตร์นี่ข้อหนึ่ง นี่ข้อข้อถัดไป กิจวัตรแปลว่า บริหาร สิ่งของและร่างกาย เพื่อจำง่ายเป็นคำคล้องจอง บริหารสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับตัวเองแล้วก็ร่างกาย คือร่างกายของตัวเอง สิ่งที่ต้องช่วยกันดูแลรักษาบริหารมันมีอยู่อย่างนี้ การบริหารวัตถุ สิ่งของเครื่องใช้ไม้สอยบริหารร่างกายนี่เป็นวินัยโดยตรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับวินัยพวกอภิสมาจาร วินัยนอกปาติโมกข์ เป็นวินัยที่ช่วยให้มันงดงามน่าดูยิ่งขึ้น วินัยในปาติโมกข์เพียงแต่ไม่ให้สกปรก แล้วก็ให้เรียบร้อย ส่วนวินัยนอกปาติโมกข์นั้น เพื่อให้สวยงามยิ่งขึ้น แต่ว่าวินัยในปาติโมกข์เองที่เกี่ยวกับให้บริหารสิ่งของร่างกายนี้ก็มีบ้างเหมือนกันไม่ใช่ไม่มี คือขอให้รู้ว่า สมัยโบราณไม่เจริญด้วย ความรู้ในทาง อยู่ยาหรือทางอะไรต่างๆเหมือนอย่างสมัยนี้ เขาก็มีการบริหาร ชนิดที่เป็นเครื่องป้องกันอยู่ในตัวโดยไม่ต้องให้ผู้นั้นรู้ก็ได้ เมื่อปฏิบัติอยู่ตามคำแนะนำสั่งสอนเก่าแก่นั้นแล้วมันก็มีการ ป้องกัน ความเสียหายป้องกันโรคภัยไข้เจ็บป้องกันในทุกอย่าง ให้ถือเป็นของศักดิ์สิทธิ์อีกตามเคย ขึ้นชื่อว่ากิจวัตรแล้วต้องเป็นศักดิ์สิทธิ์นะ ทำด้วยความรู้สึกว่ามันขลัง มีความศักดิ์สิทธิ์ จึงต้องทำ